ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ ข้อใดเขียนถูกต้อง ข้อใดเขียนถูกต้อง กอไก่อ่านว่าอะไรคะ เอาใหม่ค่ะ ขอไข่อ่านว่า เอาใหม่ค่ะ คอควายอ่านว่า เอาใหม่ค่ะ อ่าภาพที่เราเห็นคือกออะไรเอ่ย กอไผ่ข้อไหนถูกต้องคะ ไอ้กวินพบลองไปกดสิคะ ขอไข่ถูกต้องจริงหรือเปล่า
เมื่อกี้ตะวินพบปิ้ง อย่าซิ่งนะตะวินพบอย่าซิ่งอย่าซิ่ง
ไหนกดซิถูกไหม เอ๊ ถูกต้องปรบมือ สุดยอดค่ะ